ก็อะหยังก็อ้าว มาเจ้ากู้คน วันนี้จุ๊บแจงจะปามาจิ๋นลาบ ก่อนอื่นนั้น เฮาจะต้องลาบจิ๊นก่อน เพื่อเป็นก๋านลาบหื้อง่ายๆ เฮาต้องซอยจิ๊นก่อน อันนี้เป็นส่วนของเนื้อขานะเจ้า เฮาต้องเอาผ้าฮองก่อน อันนี้จะเป็นสูตรที่แบบว่าใครอยู่ต่างบ้านต่างเมืองและใครอยากกิ๋นลาบ สูตรนี้รับรองคือ บ่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็คือทำได้สบายเลย เฮาจะต้องใส่เกลือนิดหน่อย หื้อจิ๊นลาบเฮามันเหนียว ประมาณนี้ บ่ดีใส่นักเนอะ เดี๋ยวมันจะเก็ม แล้วเฮาก็จะต้องมีอันนี้ ต้นหอมแล้วก็ผักไผ่ เฮาจะเอาลาบไปตวยกับลาบนี่เลย ใส่ไปตวยเลยเจ้า ทำไมเฮาถึงใส่ผัก เพราะว่าเพิ่มความหอมเจ้า แล้วก็ทำไมใส่เกลือลงไปตวย เพราะมันจะทำหื้อลาบของเฮาเหนียวนั่นเอง พอเฮาลาบไปสักกำแล้ว เฮาจะใส่เลือดเจ้า นี่ เลือดเป็นลิ่มๆแบบนี้ เฮาใส่ไปเลยเจ้า โอ้ แบบนี้ไปเลย เลือดมันแหมน้อย นี่ มาซะ จะหวานเจี๊ยบเลยนะ ดู อ้าย เลอะชุดสวยๆฉันหมดเลย ดู ลาบเหนียวละเจ้า แต่อี้ก็ถือว่าได้ละเจ้า ไปซอยเครื่องในกั๋นเจ้า ผ้าขี้ริ้วเจ้า แล้วก็อะหยังก็ อ้าว ไส้เจ้า แล้วก็อะหยังก็บ่ฮู้เนี่ย เฮาจะลวกสะดุ้งนะเจ้า เฮาจะซอยแบบบางๆ หรือบ่บางก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเจ้า ไส้เจ้า ถ้าถามจุ๊บแจงว่าอะหยังมาไปนั่งลาบตังลุ่มหื้อดีๆ ลาบที่สูงเจ้า เปิ้นฮ้องว่าลาบไฮโซ แล้วก็อันนี้เจ้า ซอยบางๆ อี้นี่ อี่ป้อว่าอี้นี่ อืม ต่อไปเฮาไปยำลาบกั๋นเลยเจ้า เฮาจะใส่น้ำต้มตี้เฮาต้มเครื่องในตะกี้นะเจ้า ใส่เลือดเพียงเล็กน้อย ใส่หมดเลยเจ้า อืม นี่ ใส่ไปเลย คือๆ สองจ๊อน สามจ๊อนไปเลยเจ้า นี่ ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งเจ้า ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งไปโมะ นี่แหละเจ้า คือคนตี้อยู่บ้านเมืองไก๋นะ และอยากกิ๋นลาบ บ่ยากเลยเจ้า นี่ ดีขมนี่ ใจ๊เป๋นขวดก็ได้เจ้า นี่ บ่ลำบากเจ้า อืม แล้วก็ใส่น้ำป๋าเจ้า โอเค ต่อไปก็เอานางเอกของเรา ลาบตี้ลาบตะกี้ลงไปเลยเจ้า โอ้ นี่ หื้อมันเหนียวข้นดีเลยเนอะ ดูน่ากิ๋นก่อเจ้า มันจะบ่เละนะ เดี๋ยวมันจะแบบ เฮาค่อยๆแบบ นี่ นี่ค่อยๆ รวนน้องแบบนี้ไป พริกลาบนี่คือแบบคืนดีปี๋ คืนแบบอันนี้ขนาดเลยเจ้า บ่แควน หอม ชอบแบบพริกลาบตี้มันตั้งฮูดัง ตี้มันแบบเด้าลิ้นอะ โอเคเจ้า ขอจิมก่อน สดชื่นมาก อย่างละนิดอย่างละหน่อย เพราะเดี๋ยวจะไปตกแต่งอยู่ โอเค you know โอเค พอเนี่ยสู วันนี้มาในธีมเจ้าหญิงเจ้าใจกิ๋นลาบเจ้า วันนี้ซื้อเครื่องลาบมาเพียง สิบสอง ริงกิตเอง ร้อยกว่าบาท นี่ ก็จะได้ลาบเหมาะๆ อย่างอี้เลยเจ้า ดูละ โอ้ย โอเคค่ะ ไปดูคลิปกิ๋นคลิปหน้าเลยนะเจ้า